ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำป่าแม่วงที่ไหลหลากเข้าสู่พื้นที่อำเภอลาดยาวยังคงน่าเป็นห่วงหลังจากเกิดฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอแม่วงและอำเภอลาดยาวส่งผลให้ปริมาณน้ำในคลองสาขาเพิ่มสูงขึ้นเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างรวดเร็ว และล่าสุดมวลน้ำได้เริ่มไหลเข้าสู่เขตตลาดลาดยาวซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายขณะที่ชาวบ้านและผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างช่วยกันกั้นกระสอบทรายหน้าบ้านและหน้าร้านเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะลักเข้าภายในบ้านบางครัวเรือนได้เคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัย บริเวณถนนสายหลักหน้าที่ว่าการอำเภอลาดยาวและสภ.ลาดยาวมีน้ำท่วมขังสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรครอบคลุมพื้นที่หนึ่งช่องทางการจราจรส่งผลให้การสัญจรเป็นไปอย่างล่าช้าเจ้าหน้าที่ต้องนำป้ายเตือนและกรวยยางมาตั้งเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน ทางด้านของเทศบาลตำบลลาดยาวได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ติดตั้งสูบเครื่องสูบน้ำหลายจุดเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเขตชุมชนโดยเฉพาะบริเวณตลาดและพื้นที่ลุ่มต่ำพร้อมจัดเวรเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้ระดับน้ำเพิ่มสูงจนส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งนี้หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้คาดว่าสถานการณ์น้ำท่วมในเขตของเทศบาลจะเริ่มทรงตัวและค่อยๆลดระดับลง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือหากมีฝนตกหนักซ้ำในพื้นที่ตอนบนของอำเภอแม่วงอีกครั้ง